โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป ที่มันเป็นแนว เอ่อ Skibidi Toilet นะครับ ก็ อืม จะได้เป็นตัวอะไรดี ตอนนี้โอม เล่นอะไรดีนะครับผม โอเคครับ เอ่อ อันนี้เป็น Titan ที วี Man นะครับ ก็ อันนี้ผมรู้สึกว่า มัน เอ่อ ยังไงอะโอเค ผมจะไปเล่นเป็น G-Man แล้วกันเนาะ โอเคไป จะไปเล่นเป็น G-Man แล้วกันครับ ไป โอเค โอ้ มีให้บินด้วยเหรอ บินไง บินยังไงวะ ผมไม่เป็นอะอ๋ออ๋ออย่างงี้ อ๋อ มันบินอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค ได้ได้ได้ โอเคครับผม ก็เดี๋ยว โอ้ ปืนเลเซอร์ก็สวยอยู่นะ ปืนก็สวยอยู่นะครับ ปืนเลเซอร์ของมัน อืม เดี๋ยวผมมาเล่นเป็นตัวอะไรอีกดีนะ ผมจะเล่นเป็นตัวอะไรดีล่ะ <coughs> ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับ โอเคนะครับ เอ่อ แต่ว่าที่ Titan ที วี Man สองตัวนี้กับสองตัวนู้นอะไอไอที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ มันจะบินไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนว่ามันจะบินไม่ได้เนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมา ชูบ มา เล่นเลย นี่เล่นแสงเลยนะครับ โอเคครับ ก็เขาทำได้ สวยอยู่นะ มันก็สวยอยู่แหละ เขาแบบว่า ทำแบบ เอ่อ ทำสวยอะไอ Titan ที วี Man อะ แล้วก็ลำแสงด้วยครับ อืม โอเคนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นเป็นตัวต่อไปเลยครับ ไป ตอนนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวอะไรดีนะครับผม โอเค ผมจะเล่นเป็น Titan ที วี Man ที่ประกอบร่างกับลำโพงนะครับ มา อืม มันจะเป็นแบบว่าประกอบร่างกับลำโพงแหละ อืม แต่ว่าอันนี้จะบินไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่บินได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดูเนาะ โอเค ซี วี ดี ใช่ไหม ตายซะ นี่ไง อืม มันไม่ตายเหรอ มันไม่ตายเหรอ อ้าว สงสัยแว่นกันแสงดีมากๆเลย ขนาดมีเพื่อนมาช่วยนะ อ่า ผมมาเล่นเป็นตัวอะไรอีกดีนะ อืม เล่นเป็นตัวอะไรดีอ่ะจะมาเล่นเป็นไททันทีวีแมนแบบที่มันบินได้ให้ดูเนาะ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ <laughs> มา เรามาเล่นกันเลยปะโอเค มาแล้ว มันก็ อืม มันก็ ยังไงอะ มันก็ดูเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมสักทีเดียวนะครับ มันก็บินได้แหละ แล้วก็เป็นน่ารัก เป็นหน้าของมันก็เป็นหน้าน่ารักตะมุตะมิเอ้ย ยิงลำแสงใส่ฉันทำไมแบบฆ่ามาเขาจะฆ่าแก ยื้อ G-Man Toilet ก็ยังไม่ตายอ่ะทำไมมันไม่ตาย ผมสงสัยนะครับ โอเค ไม่ตายใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มันจะบิน ผมจะบินให้มันขึ้นขึ้นไปสูงสูงเอ๊ะมันตัวแล้วนะเฮ้ย อ๋อ นึกว่า นึกว่าไอ้อะไรสักอย่างนี้แหละ เนาะ อืม อืม โอเค นี่ใช้น้ำแสงใส่เลย มันก็ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิม ขนาดมีลำโพงแล้วเนี่ย ยังไม่เป็นอะไรเลยนะ ไม่สะทกสะท้าน โอเค เดี๋ยว เราก็ไปเล่นตัวต่อไปเลยนะ อืม เราจะเล่นเป็นตัว ผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า เออเออมันตอนที่มันร้องเพลง skibi อะไรสักอย่างนี่แหละ มันแบบเสียงโคตรเท่เลย เดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ เออ ผมลืมบอกไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะ เออทิ้งชื่อแมปไว้ในคอมเมนต์นะ อืม มันก็เท่เนี่ย มีลำแสงของ ที วี Man สองตัวด้วย แต่ว่า ผมจะตาม G-Man Toilet ไป เขาเป็นหัวหน้าของผม เฮ้ย มี ที วี Man ตามมาใช้ด้าน ที วี Man สิ โอ้ยเรียกผิดแล้ว มา มาเลย ฮะ ต่อยเลย มีอะไรบ้างเออเพื่อที่จะทำให้มันสมจริงเราก็ต้อง รีเซ็ตตัวไป ตอนนี้เราก็มาแล้ว เรารีเซ็ตตัวมาแล้วนะครับ อืม ผมรู้สึกว่าผมจะเล่นเป็นอะไรอีกดี เออ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย โอเค ผมจะลองเล่นดูเนาะ มันก็ใช้ได้แหละ ผมรู้สึกว่ามันก็สวยๆนะ แต่มันทำได้แค่นี้เองเหรอ ผมนึกว่ามันจะปีนกำแพงได้ซะอีกนะ โอ้โห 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 ไอ้ท่านทีเมียฉายแสงใส่เฉยเลย เออ เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเพื่อนกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว